สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม King Legacy นะครับผมจะมารีวิวดาบใหม่ทั้งหมดในอัปเดต 7.1 นะครับ มีดาบอะไรกันบ้างมาดูกันเลยครับ Let's go ดาบแรกนะครับก็ดาบโคโค่หรือดาบล่อ V2 นะครับวิธีการทำอยู่ในช่องหลักช่องเก่านะครับอนาคตอาจจะมาสอนทำอีกรอบนะครับอาจจะละเอียดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะก็เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับว่ามันดีหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับ มาเราจะเปลี่ยน location นิดนึงนะครับเราจะใช้ของแต่งอันไหนดีนะฮะเอาอันนี้แล้วกันครับเพิ่ม damage ดาบ 13% นะครับเอามาเลยแล้วกันนะใส่แล้วนะครับสำหรับของแต่งชิ้นนี้นะครับก็หายากครับแถม trade ไม่ได้ด้วยนะ skill Z ครับ Echo Strike นะครับมาดูครับ เป็นการฟันครับถ้าลืมบอกครับถ้าเล่นกับผลโอเปเนี่ยไอ้ดาบนี้มันจะโกงขึ้นทันทีนะครับ เดี๋ยวเอามานะครับ skill Z damage 15,000นะครับ ประมาณนี้ฮะ skill X อันนี้สาย spam Biohazard Posh นะครับยิงกระสุนออกไปนะครับ ก็คือใครสาย sniper ผมแนะนำดาบนี้เลยนะคุณผู้ชมมันแบบเล่นจากระยะไกลได้เดี๋ยวผมเอาประมาณนี้ตรงนี้แล้วกันนะ มันไกลนะครับเห็นว่าอยู่ถึงตรงนู้นเลยนะคุณผู้ชมสำหรับดาบรอนะครับก็สาย PVP ก็แนะนำเล่นกับผลโอเปนะครับหรือจะเล่นกับผลอื่นได้หมดครับแต่ต้องมีหมัดสายฟ้าไว้ล็อกช่วยนะครับ โอเคดาบต่อมาครับเดี๋ยวผมจะเอาดาบของเจ้าอีเวนต์ ไม่ใช่เจ้าอีเวนต์ดิมันเรียกว่าบอสทะเลนะครับโลก3นะครับทั้งหมด3ตัวนะครับจะมีปูมีริปไทและก็บอสมังกรนะครับ อันนี้น่าจะ drop จากบอสริปไท Slayer ไทยแล้วหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะคุณผู้ชมก็มาคอมเมนต์อีกทีได้นะเดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้เลยแล้วกันนะมาริปไท Slayer นะครับดาบโมเดลนะครับก็ มันเหมือน ตอนแรกผมนึกว่าดาบโยรุนะแต่เอฟเฟกเนี่ยเหมือนดาบสวีทโรเซนนะครับเอฟเฟกใส่ฮาคีนะครับมาดูครับ skill Z เป็นยังไงนะครับ skill Z นะครับ Tidal Explosion ครับเป็นการปล่อยระเบิดน้ำนะครับก็วงกว้างพอสมควรนะเพราะว่ามอนเดินมาเต็มเลย skill Z ใช่ครับวงกว้างจัดเลยนะฮะสำหรับ skill Z นะ skill X ครับ Riptide Strike นะครับ เป็นการปาด slash นะครับอันนี้มอนหลายตัวครับเลย damage ดูเวอร์ๆหน่อยนะ50,000นะ ผมอยากปาดตัวเดียวอ่ะคุณผู้ชมเอาตรงนี้แล้วกัน ก็โดน2ตัวอยู่ดีนะครับก็น่าจะประมาณหมื่นกว่าๆหรือเปล่านะคุณผู้ชมเดี๋ยว ผมไปหาบอสดีกว่านะ บอสน่าจะเห็นผลมากที่สุดนะครับในการรีวิวนะตัวนี้ก็ได้ อันนี้ 18,000เลยนะ skill Z นะครับเอาเรื่องอยู่นะ skill X 17,000นะครับแรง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 แต่ว่าสาย PVP ผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะแต่ Dragon Fang นะครับดาบต่อมาครับเห็นคนเล่นกันเยอะพอสมควรนะครับน่าจะ PVP ง่ายนะ Twin Dragon Strike นะครับต่อจากบอสมังกรโลก3นะครับ13,000นะครับเอาเรื่องนะครับ skill X Draconic Fury นะครับวืบล็อกศัตรูไปนะครับ แล้วก็ combo ต่อได้เลยนะ ผมรู้แล้วทำไมเขาเอามาเล่นกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเล่นง่ายนั่นเองนะ นี่เห็นปะเล่นง่ายจัดเลยนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าดาเคนแฟงนะครับแนะนำเก็บไว้นะเหมือนซองจินอูเดือแมวเลยนะเก็บไว้เก็บไว้ผมแนะนำนะผมแนะนำดาบต่อมาครับ ดาบชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือขวานปูนะครับดาบจากบอสปูนะครับก็ ถ้าใส่กับ Dark Orb นะครับมันจะมีบอสปูโผล่มาใน skill X นะครับแต่ถ้าไม่ใส่มันจะไม่โผล่มานะอันนี้ใส่กับ Spark Stone นะครับ skill Z ครับ เซิร์ฟสรีนครับ ปื๊บปื๊บผลักมอนไปไหนก็ไม่รู้นะครับตูมนะครับความจริงตูมนะแต่ผมเล็งต่ำไปหน่อยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ skill Z ครับ มันผลักมอนไปไกลพอสมควรนะครับ skill ต่อมาครับ Ocean Fury ครับน่าจะพาศัตรูไปเล่นอีกแล้วนะครับ ถ้าศัตรูทุบลงพื้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาลองมันพาขึ้นฟ้าดูนะครับผมอยากรู้ว่ามันจะทุบลงพื้นจริงไหมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ skill X มาแล้วนะคุณผู้ชมไปครับ ใช่ครับทุบพื้นจริงด้วยนะครับคุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมอยากจะมี ID เทพๆเนี่ยผมขอแนะนำ Bubble Shop เลยนะครับ Bubble Shop จำหน่าย ID ไก่ใน King Legacy นะครับก็ไปใช้บริการได้ที่ Bubble Shop นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับดาบสุดท้ายครับดาบอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับดาบชิ้นใหม่แกะกล่องนะครับนั่นก็คือ Bone เคียวของเคียวกระดูกนั่นเองนะ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะคุณผู้ชม คือผมคิดแล้วมันแบบปากพูดไม่ทันนะผม ออฟนี้เนี่ยเขาใส่ออฟสายฟ้ามาให้นะครับ ก็ ลืมบอกครับ skill X ของมันเนี่ยตัดเคน 100% นะครับ ก็คือ combo ง่ายเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดู skill Z กันดีกว่านะครับ skill Z นะครับ skill Z ก็ลากมอนมานะครับประมาณนี้ครับต่อมาครับ skill X ครับ skill X ก็สามารถลากมอนได้ครับมาใกล้มาไกลมาหาเราได้หมดฮะไอ้นี่ตัดเคน 100% นะคุณผู้ชมโกงมาก ผมแนะนำใส่ออฟใส่ฟ้าก็ได้นะหรือพิษก็ได้แล้วแต่ครับ skill Z damage รวมทั้งหมดนะครับประมาณ 22,000 นะครับแรงครับแรงต่อมาครับ skill X แล้วกันฮะ แบบเบล่านะครับ damage 14,000นะครับแต่มอนตายก่อนนะเดี๋ยวเอามาอีกรอบนะกันนะ ซึ่งสำหรับเคียวนะครับวิธีการได้นะครับก็มี2แบบครับคือออกมา craft เองนะครับไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับแล้วก็อีกวิธีนึงครับตีเจ้าโครงกระดูกครับน่าจะเกิดทุกๆ1ชั่วโมงนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับหรือชั่วโมงครึ่งได้แหละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองลากบอลมาหาผมนะครับ damage ประมาณ 10,000นะครับก็ damage น่าจะสุ่มนะครับตามระยะ ที่เราดึงมันเข้ามานะครับก็มีเท่านี้ครับสำหรับดาบใหม่ทั้งหมดในอัปเดตนี้ครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ขอสัก30ไลค์แล้วกันนะคุณผู้ชมขยับมันนิดนึงหน่อยแล้วกันนะครับก็ คลิปมีเท่านี้ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคุณผู้ชมบ๊ายบายฮะ